มื้อนี้ว่างเว้นจากการสู่ป่าครับ ขอเข้าป่าหาหนูจากมือนะครับเด้อพี่น้องเด้อนะครับทีมงานเฮาอยู่โซนพุ่นเบิดเลยโอนสิพาไปเบิ่งครับ โอนบ่ทันได้เห็นควายหนูนะเพิ่นเลย เฮ้ย เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งครับตอนนั้นอยู่โซนนี้ได้หลาย โอ้ยนี่โอเคละ นี่ครับ อันนี้คือเป็นแนวนี้วะ โอ้นี่ มีใส่อีก นี่วะ เอ้ยเกลือก็หู้มา ใหญ่แห้ง เนี่ยเขาหู้หมาขวดครับ แม่น พี่ โอ้ในเบิ่งครับ คือยังถึงขนาดนี้ อันนี้เป็นหนูใหญ่เด้อครับเด้อ อันนี้คือเป็นว่าหูหนูใหญ่ครับ มันจะเล่นเขาเล่นออกแลนจดลึก อันนี้คือขวดใหม่ๆ นี่หลักฐานยังชัดเจนอยู่ครับ เห็นไหม ดินยังผงๆอยู่เลย นี่นี่คือขวดใหม่ๆเลยครับทำนี่ บรรยากาศมื้อนี้ค่อนข้างร้อนครับ มาเข้าป่าซึ่งมันบ่เหมาะกันเลยเฮาน่าสิไปลงน้ำ <laughs> ร้อนๆบัดได้ลุยในบนบกครับ บ่เป็นหยังเปลี่ยนอาหารครับจากเฮากินปลาหลายๆมื้อเปลี่ยนมากินหนูเบิ่งความหมานยังสิยังคือเก่าบ่ครับมวยขาดซ้อมมาหลายมื้อ ตอนนี้กำลังใส่ด่างใส่ตะข่ายลงครับพออย่าแต่งตีนด่างก่อน นี่ ครับคุณกำลังตอกหลักตอกหยังอ้อม หนูจะมีอยู่สองฝั่งครับฝั่งนี้ก็คือฝั่งหลักเลย เฮาตะข่ายอ้อมไปเบิดแล้ว ส่วนอีกฝั่งหนึงก็คือด้านหลังพ่อใหญ่นี่อีกกลุ่มหนึงครับ นี่กลุ่มนี่ อีกกลุ่มใหญ่หนึ่งเขาจะได้ลุ้นอยู่สองเทือตามขาดนะครับเด้อ ถ้าถ้าได้ดีโอนว่ามื้อนี้เฮาอาจสิได้เห็นหนูใหญ่ครับ อันที่โอนทายฮู้ให้เบิ่งแต่ต้นฮู้ใหญ่แห้งครับเป็นฮู้เฒ่าฮู้เก่าฮู้แก่ครับส่วนนี้เขาสิบ่เห็น อันบ่เห็นมีผู้ใดใส่บ่วงเลยโอ้ยผู้ใดมาดักหนูเลยครับ ได้ยินเสียงเครื่องแล้วครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลย นี่น้ำมาแล้ว
มาแล้วครับน้ำมาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
หวังว่าสิออกให้ได้เร็วนะครับเนี่ย ตะข่ายเขากันไว้บ่หลายเด้ที่จริง เอาเด้อใส่น้ำมาเด้อ
ไอ้เปิดป้องหัวเราบอก
อูดหูมันอยู่บ่ เออท่านนี้บ่ได้ปิดเลย หวังว่าตะข่ายเขาอยู่นี่นะครับนี่หวังว่าคงสิบ่มีหูอยู่ทั้งผุนนะครับเนาะ ถ้ามีในงานเขาครับ มันหกแห่งอุ่นแนมไปบ่เห็นเลยครับ ข้างพุ่น เป็นต้นสาบเสือ ตั้งสตาร์ทครับพออีกหูหนึ่งครับเสือแดง อ่ากับอีกหูหนึ่งครับ แต่ถ้าออกระหว่างนี้อุ่นไปทันครับ ผมมีสัญญาณเลย เยี่ยมใหม่เลยเอ้ยหนูสาวๆ นี่ครับพี่น้องเห็นบอลนั้นในหูนั่น มันบนยังออกเลยไปเห็นมันนั่นไปแล้วครับนั่น ไปแล้วไปแล้วไปแล้วทางพูดกับพูดพูดบ้าง ได้แล้ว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 ไปแล้วเหยียบดีๆไปแล้ว ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว โบใหญ่ครับพี่น้องครับ เมื่อกี้มันเป็นสัญญาณพร้อมกันอดเลยให้เบิ้งหู้พุ่น สุดท้ายมาออกหู้พี่ครับ เดี๋ยวเพิ่ง นี่ครับ โบใหญ่
มืออ่อนหน่อยตะไคร้
ไปเลยเดี๋ยวให้ฟอร์มให้ก่อนครับเด้อ นี่เมื่อกี้มันสิออกหูโอนด้วยกันครับโอนให้เบิ้งเมื่อกี้ พอจะนำบ่ เนี่ยโอ้ยว่าแต่หนูออกมาอีก เมื่อกี้น้ำขยับน้อยนึงครับ
ตัวเดียวนึงถึงมึนแท้
บ่โอนว่าโอนว่าอยู่นี้นี่ เพราะว่า มันมันมันเป็นถ้ำอยู่เพิ่นอุดไว้แต่ไม่ป้ายบางนี่มันก็ขึ้นมาบังบังแดดในคันโฮมเออซื่อๆนี่แหละ เมื่อกี้ระหว่างที่เฮาใส่ตะข่ายกัน นี่เพิ่นเอาเอาหญ้าอุดไว้สิครับ แล้วมันก็เหมือนกับบังไว้จังซี่มันมาลีนี่คนเลยบ่ได้เบิ่งฮู้นี้กัน
ก็เป็นไงใช่
เออ ผมได้เอาน้ำไปใส่ฮู้นี้ปุ๊บออกเลยครับ ไอ้ทำไมโอนมั้ง
บอกแล้วนี่
โอ้โหครับเบิดนี่มี เห็นตัวเดียวนี่นะ นะครับบ่ได้เป็นไปตามคาดเลยครับหนูบ่ได้ใหญ่เลย ครับนี่ บ่ได้ใหญ่เลยครับ เป็นหนู ส้มแม่ครับ เป็นหนูสาว นี่ครับอีกหูหนึ่งครับ หมองมีจะมีหูหนึ่งครับเด้ออยู่หมอง ตะข่ายเลยพญายเป็นคนเฝ้า
นั่งง่วยนั่งง่วยออกแล้ว
ไปออกแล้ว โอ้ย เอาเนี่ยไปแล้วเออเอาเนี่ยนั่นแหละ
เอายากิโจ้คนกองกล้วย
หนูหนูน้อยหนูน้อย
ง่วยง่วย
แน่บ่ได้สตาร์ทไปซอยนั่นนั่น นั่นตอนนั้นนาทีหายไปแล้วครับ บ่ทัน ตัวหูตีบเด้อ
ตายแล้วตายแล้วแล้วแล้วนะพุ่น
สตาร์ทไปเบิ่งเอาเลยอ้อมเลย
ที่หลังผม
เรียบร้อย
ไอ้
ตัวหูหู
หูเต็มแล้วบ่
เต็มเหรอ
ไปหูน้ำไปหรอ ไอ้หูพ่อใหญ่น้ำเขาบ่ บ่
น่ะเป็นหูเดียวกันละแต่น้ำบ่ทันเต็มน้ำไปอยู่
น้ำคือบ่ขึ้นบ่
ผลงานกะมีประมาณนี้ครับพี่น้องครับ ในต้นหน่อยตัวนึงแล้วก็ต้นใหญ่ตัวนึงครับ
หนูน้อยกับหนูใหญ่
นี่ มื้อนี้คงจะได้เมนูเดียวโอนเบิ่งส่งเหรอ อ่าเป็นเมนูออมแน่ๆอย่างที่พอกันกิน <laughs> เอาเห็ดจุดเดียวเท่านั้นครับผลเดียวเห็นผลเลย ยังดีที่ได้สองตัวโอนก็ถือว่าโอเคเลยอย่างน้อยเฮากับบ่เหี่ยว มีติดไม้ติดมือ
บ่มีห้องหอมเนาะมันบอกหมูมันสิได้เอาน้ำลงสิมันก็แล่นออกมันก็เป็นไปได้นะ
ครับพี่น้องครับเดี๋ยวให้เบิ่งเมนูครับเมนูที่เฮาได้หลักๆก็คือนี่แหละ
ออมหนู
ได้เมนูออมเมนูเดียวครับหนูสองตัวน้อยๆอ่าเราบ่ฮู้ว่ามาทางใดนี่ครับเมนู
เออ สองโต
กุ้งกุ้งนี่จับไว้จับหมู่บ้านครับใส่ซองพริกใส่ไอ้ตู้เย็นไว้กุ้งจับหมู่บ้านนี่ครับ
สะสมทีละน้อย
ว่านมือว่าน
สะสมที่นี้หน่อย
ละน้อย
มือว่านได้กินปลาหลาย
อืม
เมื่อได้กินปลาหลายก็
เลยหลงกุ้ง
กุ้ง
เลยเอา
อ่า
ใส่ตู้เย็นไว้เลย
กุ้งใส่ตู้เย็นไว้
เอาเลยครับมาเด้อมากินข้าวด้วยกันครับผม
กินข้าวด้วยกันพี่น้อง
ปนั่งตากแดดได้ทั้งพ่อใหญ่สองคน
อ้าว
เด้อพี่น้องกินข้าวด้วยกันครับ
ถูกป้ามันก็มีกุ้งในตัวพี่น้อง
มากินข้าวกันมีแดดวันนี้
ก็ มีกินเก่าก็มีแต่
เก็บไว้
จากมาแต่ใส่
เก็บไว้ใส่ตู้ไว้มันก็
นั่น
เออ
ลูกโดนนี่เมืองลูกโดนนี่
เอาเลย
น่า
นี่ ลูกโดนกับก้อยกุ้งนี่
อ่า
นี่นี่
โอ้ย
ตาดอืมมันมีเกี่ยวอืมอืมขึ้นเลยกู
หมูพริก
สตาร์ทก็
กึ่งก้มเลย
สตาร์ทก็เอากัน
กึ่งก้มหมูพริกเลย
แซ่บครับ
แต่เป็นหยัง
อืม
แซ่บเป็นแซ่บ
มันเผ็ดแดงวีขาวตัวนี้เผ็ดแห้งมันเป็นเผ็ดสำนึงเลย
เป็ดเสือ
มาเดี๋ยวโอนสิซิมให้เบิ่งครับ
เป็ดทั้งเสือเลยนี่
ผมซิมได้เผ็ดเผ็ด
อยู่หน้ากับ มีแต่พันเดียวละ
ครับจากเอาตอนหนูเนี่ยคำแรก
เพชรจะออกหูหอนหู
นี่ครับนี่ มันนี้มันแห่งได้ บ่มีที่เด็ดใหญ่ๆให้เบิ่ง ปั่นเท่าลุยพ่นเก่าอย่างนี้เนาะพ่นเก่าพ่นแก่อย่างดี อีหยังวะ
มันถึงบ่วงเขาพี่น้องมันถึงบ่วงเขาเนี่ย
อืม
พวกนี้มันหยาบ ที่ใกล้ก็ออกมาบ่ได้
เขาใส่บ่วงไปกินน้ำเนื้อเด้
อืม กินไหนมันก็แสบคือเก่าเนี่ยวันนี้มา เจ็ดอันเสียที่แต่กุ้งบ่เต็มเนาะ นี่ครับได้เป็นกุ้ง อันเก็ดสุกแล้ว
กุ้งลวกน้ำห้อน
อืม
ดาวแช่ตู้เย็นไว้ มือหนึ่งพี่น้องมันกับเย็น เอามันลวกน้ำร้อนเพราะมัน แซ่บ
อืม ตัวใหญ่ไปเฮ็ดแต่เห็ดกุ้งจอม อืมมันตัวใหญ่หลายตัว สตาร์ทตาตึกตับบอสตาร์ท
เอาให้เจ้ากินตับเลยหาเจ้าลงหมุนน้ำ
เจ้านี่ล่อล่อตัวตัวได้ข่อ ให้ให้คอยลงน้ำ
หล่อจังไดเนาะเขาเห็นตัวเหยียบถิ่มอยู่
เหยียบอยู่ไสก็เหยียบกี่ต้มตัวก็บ่ได้เหยียบอันนั้น
ปัญหาสวิงตักป้าบ่พอครับไปพอสะที่ว่าสวิงมันหาอยู่หั่นให้สตาร์ทลง ลงกันต้นครับสุดท้ายมาพอสวิงอยู่บนบก <laughs> ลงน้ำพี่
เดี๋ยวก็หมูซึกเลย
แล้วก็มือสิ
โตนั่น
ว่าแล้ว
สิไปโตแต่เฮา
หลายเติบเด้อ สตาร์ทเสียก็มือซึกนี่ อยากจะนำหาบ่พอเด้อก็มือซึก
ก็หมูซึกจะสิไปนำไสเนาะ
หัวแผนพอจิตบ่
บรรลุนอย่าได้พอ
ไม่ได้หมอกทำไมเจ้า
มืออื่นรู้ยังไงเท่ามืออื่น
ภาษาหน่อยละ
ภาษา
สูบจากคือเก่าแล้ว
มืออื่น เพิ่นวางแผนไว้ว่าไปสู่ป่าครับเมาสาคือเก่า
อืม
ตอนนี้เฮาเมาสา สิพยายามระบายสาที่เมาไว้แรกๆออกให้เบิดก่อนสาที่ราคาบ่แพงนะครับ สิระบายออกให้เบิดก่อนหลังจากนี้สิ จัดแต่สาที่มันมีปลา
อืม
ปลาตัวใหญ่
มองไว้มือกัดตัวใหญ่คักเอื้อน
อืม
อืมมื้ออื่นที่เด็ดกันบ่
ที่เด็ดเด้
อืม อ่นบ่เคยเห็นน้ำพ่อสะเด้อครับเด้อเวลาเพิ่นเมามานี่ อ่นแบบไปเบิ่งเอาหน้างานกันกับ
ใช่
พี่น้องเบิ่งในจอกันนะครับ
เห็นบอลสองตัวเนาะ ตัวใหญ่เลย
ตัวงามอยู่
สองตัวเท่านั้น
อืม
สองสามตัวอยู่
ราคาแพงปานใด
อร่อย
เอออย่ามื้ออื่นเพิ่นเมาสะห้าร้อยบาทครับพี่น้องเราเบิ่งเด้อ
ห้าร้อย
แต่มาเข่งกันแค่ยังลองเอายังบ่หมด
กันจับได้เอาแต่ปลาเข็งก็ได้ทุน
อืม
เดี๋ยวนั่นนี่ติจับข้างหลัง
หลายปลาเข็งหลาย
ติจับด้านข้างหลังเออเออด
โตจับเอาแต่ประเด็นเนอะ ให้หมอสตาร์ทจับในก้นอีก
จำนั่นตัวนี้คือเรา
มีมีสมาชิกเพิ่มอยู่สองคนอยู่
สามบ่งานเป็นสาม
เฮ้ยต้องเนาะ
คือต่อม
ต่อม
ต่อมหนึ่งบ่หัวจะนับได้บ่
ตะหมอน ตะหมอนตะหมอนมาอยู่
อย่างนี้เนาะพันต่อมจิ ไปจับสะนำครับสะนี่ หมายเป็นสามสี่คนที่เพิ่มมา
สีว่างบ่
จะสาหน่อยแห้งเลย
ซ้ำกึ่งต้องภาษาจุ่มวัดเนาะ
อืม
กึ่งกัน
อืมก็ลงไปทุกคนนี่
จับหน้าไปสามอันเลย
จับปลาหน่อยมันก็สิแล้วเร็วอยู่ดอก
เต็มเต็มแล้ว